เฮ้ย แปลกๆนะที่เนี่ย เอ้า ทำไมมีสเปรย์สถานพยาบาล ทำไม เราจะเจ็บตัวอย่างนั้นเหรอ เตรียมตัวเจ็บตัว ฮะ เอาล่ะ โอ้โห เนี่ย หล่อเท่จังวะ โทษทีไม่อยากรู้ว่าเป็นของพวกเธอ ไม่ต้องร้อง โอ๊ย แอชลีย์ โดนแอชลี่แต่แอชลี่ไม่เป็นไรแอชลี่ทนได้ ตาย อ้า วิ่งเข้าไปทำการถีบ อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง ไปกูไป ช่วยเหลือแอลลี่ช่วยเหลือช่วยเหลือ control ยืนขึ้นแม่สาวน้อยไม่เป็นอะไรแล้วนะ ข้างหลัง แอลลี่อีกแล้วเหรอ แอลลี่อีกแล้วเหรอเดี๋ยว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 แอลลี่รอก่อน ไม่ไม่ไม่กูจะเริ่มใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เนี้ยมีอะไร ฮะไม่มีอะไร Reload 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 พอแตะปุ๊บเราโยนระเบิดเลย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง แล้วกด C กด C เน้นๆก็ยิงปั๊มยิงปั๊มยิงปั๊มยิง เป็ดเอ้ยแอลลี่ถอยมาดิวะปั๊มเข้าไปเข้าไปเตะคู่ ปั๊ม เออ แอลลี่ข้างหลังแอลลี่ข้างหลัง เสียบตาย เอ้ย ยิงอ่าไม่เสียบใครใครอีก ใคร ไม่ อีแอลลี่ รอก่อนรอกูก่อนเอาหัวไปเอาหัวไปหัวไป ไอ้ แอชลีย์ยังไม่มีเวลาไปห่วงตัวเอง ห่วงตัวเองก่อน ออกไปกดหมายเลขหกแล้วโยนทันทีนี่แน่ ช่วยแอลลี่ช่วยแอลลี่ control ลุกขึ้นนะแม่สาวน้อยไม่เป็นไรแล้ว <laughs> ถอยไปโจมตีประชิดตัวตูมทำการเสียบ อ่าโจมตีโจมตีไอหมอนั่นกำลังจะกลายร่างเสียบ หมายเลขสี่หมายเลขสี่นี่แน่หมายเลขไอ้แน่เฮ้ยไออะไรล่ะ นี่แน่เหนื่อยยังเลยวะ แอลลี่ เอาเอาปืนไปกระบอกหนึ่งได้ไหมอ้าใครอีกล่ะ ยิงยิงยิงตูดอุ้ย เออ อ้า กูอยากจะร้องไห้ หมายเลขหนึ่งเอาหมายเลขหนึ่งรัวๆอ่าแล้วก็หมายเลขห้าทำการคว้าระเบิดไปแล้วไอลี่ถอยมาตูม
Ashley, are you all right?
Thanks.
ปวดหัวปวดหัว ขอบัฟออกซิเจนหน่อยนะดูเหมือนว่าเราจะกั้นหายใจเล่นเยอะเกินไปหน่อยเอาคอนเทนต์ผ่านด้วยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะมันมีเทคนิคอะไรอ่ะแชทพยายามบอกเกี่ยวกับตู้ล็อกเกอร์แต่คุณใหม่ไม่สนใจเลย ล็อกเกอร์นี้หรอ ไอ้ล็อกเกอร์นี้หรอทำไมอ่ะมันซ่อนมันซ่อนน้องได้ ไอ้ไอ้ตู้เนี้ยนะ ไอ้ตู้นี้นะ น้องๆเข้าไปดิเข้าไปเลยแล้วไม่ต้องออกมานะกูไปละ <laughs> ไอ้เราก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะตู้ล็อกเกอร์มันมีของอะไรวะเปล่าเปล่าไม่ได้ใส่ของแต่ใส่น้องพยายามใบ้ให้เต็มที่แล้วมันมันแบบว่ามันเล้าใจไง พอเล้าใจก็ไม่ทันได้อ่าน